วันนี้แม่รีบ แม่รีบไม่ได้เอาอะไรมาให้หนูกินเลย เดี๋ยวแม่มารอบหน้า แม่จะเอาไก่อบโอ่งคลุกกับข้าวสวยอร่อยอร่อยมาให้หนูกินเยอะๆเลย โอเคไหมแม่สัญญา แม่สัญญานะ สัญญาแล้วนะไม่โกหก ใจไหม วันนี้แม่รีบแม่ก็เลยไม่ได้เอามา ด้าอย่าโกรธแม่นะ แม่รักด้านะครับ ด้าวิ่งมารับทุกวันเลยที่แม่มาเข้าใจไหม รักมากรักมาก รักมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พ่อมาแล้วพ่อ นาดีมาแล้วนาดีนู่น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  อุตส่าห์ตั้งใจเอาข้าวมาให้กิน คิดว่าจะไม่เห็นฮอนด้า มาแล้ว <laughs> มาแล้ว ฮอนด้า ฮอนด้ามาแล้ว นู่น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  <laughs> มาแล้วเร็ว speed ไวกว่านรก <laughs> มาแล้วค่ะ เอาของมาฝากด้วย สวัสดีค่ะ โอ้ เอามาเร็ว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 นี่แม่เอาข้าวมาให้กินอย่าเผาอย่าข้าไปมันเปื้อน มันรก ไม่กินมันรกกินอยู่นี่ กินอยู่นี่ ไม่เอาถุงไปนะ ใจเปล่า นู่นเพื่อนไม่ได้กินด้วยเลยเพื่อนอยู่นู่น มัมมัมเลย โอเคมากินกับด้าเร็ว นี่นี่นี่ อันนี้ นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ มานี่ลูก มากินเร็ว มา มากินเลยฮอนด้า หยุดนะ กินเลยลูก โอเคเร็วๆรีบกินฮอนด้า เอาเหล่าพ่อขี่โกงแห้ง แทนเลย น้ำอยู่ในรถลูก อะไรอย่างงอแง หมาเขา